สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ แม้ว่าในประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับจะมีการบันทึกการเข้าไปมีส่วนร่วมของกองทหารผิวสีในสงครามต่างๆครับแต่พอถูกถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูดก็มักจะมีการเล่าเรื่องผ่านมุมมองของทหารผิวขาวมากกว่าโดยละเว้นแล้วก็มองข้ามการมีอยู่ของทหารผิวสีครับซึ่งหลายคนมองว่านี่เป็นการสร้างภาพจำที่เกิดขึ้นจากเรื่องของการเหยียดผิวโดยไม่รู้ตัวของฮอลลีวูดครับและนี่คือหนึ่งในปัญหาที่ทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมกัน
We've been dying for this country from the very get.
Now the time has come. There are things to realize.
We give this
ถ้ามาพูดถึงพล็อตเรื่องของทหารผ่านศึกที่กลับไปเยือนสมรภูมิเวียดนามอีกครั้งเพื่อตามหาเพื่อนทหารที่หายสาบสูญไปรวมถึงสมบัตินะครับนี่อาจจะไม่ทำให้ The Butterfly แตกต่างจากภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับสงครามเวียดนามเรื่องอื่นๆแต่ต้องบอกครับว่านี่เป็นผลงานกำกับของผู้กำกับผิวสีอย่างสไปค์ลีครับซึ่งนำบทภาพยนตร์ที่เคยเป็นของผู้กำกับดังอย่างโอลิเวอร์สโตนมาเปลี่ยนจากตัวละครผิวขาวให้กลายเป็นทหารผ่านศึกผิวสีทั้งหมดก็ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับเสียงวิจารณ์ในเชิงบวกเป็นอย่างมากครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มีกระแสเรียกร้องถึงความเท่าเทียมทางเชื้อชาติและสีผิวในขณะนี้ ซึ่งนักวิจารณ์จำนวนไม่น้อยยกย่องให้เป็นภาพยนตร์สงครามเวียดนามเรื่องแรกในรอบ สี่สิบ ปีก็ว่าได้ครับที่ตั้งใจเล่าเรื่องราวผ่านมุมมองของทหารผิวสีที่ต้องออกไปสู้รบในต่างแดนเพื่อประเทศชาติ แต่เมื่อย้อนกลับมามองที่บ้านเกิดของตัวเองครับพวกเขาเองก็ยังเป็นเชื้อชาติที่ถูกเหยียดอยู่ในสังคมอเมริกัน
They're elite corps commandos, nameless and faceless in a hundred newsreels and dispatches. Now you'll, and you'll know there are as many
ถ้ามองย้อนกลับไปในอดีตครับมีภาพยนตร์สงครามอเมริกันจำนวนไม่น้อยครับที่ไม่เคยพูดถึงการมีส่วนร่วมของคนแอฟริกันอเมริกันในสงครามเลยครับไม่ว่าจะเป็น Green Beret ภาพยนตร์ปี
as there are names.
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งนำ แสดงโดยดาราผิวขาวทั้งหมดนะครับทั้งๆที่ในสงครามเวียดนามจริงๆแล้วมีทหารผิวสีไปรบมากถึงร้อยละยี่สิบ
Colonel Mike Kirby, the pro. Beckworth, the doubter. Sergeant Muldoon, the bull.
สาม
Doc McGee, the dependable.
แล้วก็มีทหารแอฟริกัน อเมริกันเสียชีวิตเกือบ
Captain Nib, the hater.
แปดพันนายด้วย
Sergeant Peterson, the con man.
กัน การลบภาพทหารผิวสีออกจากสื่อร่วมสมัยยังทำให้มีการ
Sergeant Kowalski, the killer.
วิจารณ์ว่าเป็นการตัดคนแอฟริกันอเมริกัน
Sergeant Proto, the hump. You'll know them all in the Green Beret.
ออกจาก ภาพจำของประวัติศาสตร์ร่วมสมัยอเมริกาอีกด้วย แม้แต่ในภาพยนตร์ยุคใหม่อย่างดันเคิร์กที่ขึ้นชื่อว่ามีการสร้างละเอียดและถูกต้องตามประวัติศาสตร์มากที่สุดก็ยังคงไม่พ้นคำวิจารณ์ที่ว่าภาพยนตร์มองข้ามความจริงว่าหนึ่งในบรรดาทหารที่ไปร่วมรบในสมรภูมิที่ฝรั่งเศสเป็นกองทหารเชื้อสายแอฟริกันและก็อินเดียมากกว่า หนึ่งแสน นายทีเดียวครับ
We must unite and organize to fight racism.
Are you down for the liberation of Black people?
Power to the people.
All power to all the people.
ผู้กำกับผิวสีชื่อดังอย่างสไปค์ลีนะครับยังบอกว่าหนึ่งในแรงบันดาลใจครับที่เขาตัดสินใจมาทำภาพยนตร์ประวัติศาสตร์สงครามเกี่ยวกับคนผิวสี เพราะว่าเขาเองครับในวัยเด็กเกิดแล้วก็เติบโตในบรุกลิน แล้วก็ชื่นชอบการชมภาพยนตร์เกี่ยวกับสงครามมากๆ แต่เขาเองก็ไม่เคยรู้เลยครับว่ามีคนผิวสีจากบรุกลินจำนวนไม่น้อยได้ไปร่วมรบในเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองด้วย จนต้องมีผู้ใหญ่มาเล่าให้ฟังครับซึ่งนี่เองเป็นการจุดประกายให้เขาค้นพบว่าภาพยนตร์สงครามต่างๆ ที่เคยได้ชมล้วนแล้วแต่มองข้ามประวัติศาสตร์การมีส่วนร่วมของคนเชื้อสายแอฟริกันอเมริกัน และเป็นสาเหตุสำคัญครับที่ทำให้เขาอยากจะถ่ายทอดความจริงในข้อนี้ออกไปให้ทั้งคนผิวขาวและก็คนแอฟริกันอเมริกันได้ชมกันครับ พบกับมองมุมหนังได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ